สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลย สวัสดีคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่ ป้อนผลไม้น้องนโมกับแม่นะคะนี่
ถอยถอยก่อน
อาผู้ก่อนขอบคุณครับ
พูก่อนจ้าก่อน
อาผู้ก่อนแม่โมอาผู้
ขอบคุณครับพร้อมกันเลย จุก action
เออเก่ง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 
จ้าก่อนไม่มูจ้าก่อน จ้าควบ จ้าก่อนรักแม่บ่รักแม่เลย รักแม่ไหมรักแม่ไหม
เออ
จุ๊บจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บ
รัก จุ๊บใส่จุ๊บแม่แบบไหนจุ๊บแม่แม่จุ๊บแม่จุ๊บแม่
จุ๊บจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ถอย จุ๊บแม่ก่อนถอยจุ๊บแม่จุ๊บแม่จุ๊บบ่จุ๊บแม่
<laughs> สายตื่นเป็น
หอมหอมแม่หอมแม่
เออให้กินก่อนโอ้ยหิวหิวหิว
จ้าก่อน ถอย
ขอบคุณคุณแม่ปานีนะคะนี่
ถอยถอย
เลี้ยงผลไม้น้องนโมแล้วก็ ยายท็อปนะคะเดี๋ยวให้น้องนโมกินก่อนนะคะนี่ ค่อยไปป้อนยายนะคะ เจ้าลูกชายนี้ไม่ค่อยกินค่ะนี่ ไปอยู่กับแม่ ของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่ปราณีนะคะนี่เลี้ยงน้องนโมกับแม่ แล้วก็ จีว่า แล้วก็ยายท็อปค่ะ เดี๋ยวให้น้องนโมกินก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูจีวานะคะ ให้น้องนโม2 ถุงกับแม่นะคะ แล้วก็จีวา1 ถุงนะคะมันเกล แล้วก็คุณยายท็อปกล้วย2 ถุงค่ะนี่ แจ๊บแจ๊บ โอ้มันอยู่ปุ่น อยู่มุมผีนะโมไล่ไปแล้วเท่านึง ลูกกระดิ่งว่าแม่มันสิหลุดเลยติเจ้า
ไปซื้อไป งานห้องมันบ่ดัง
ไหนไหนมึงดูกระดิ่งแน่มึง แต่ให้แม่จ๋าเบิ่งดูกระดิ่งนี่เก่งจังเลยเก่งเก่งเก่งจำไว้เออ เจ็บปะ กินจับจับเลย เจ็บหลายเจ็บหลายมึง เสียงดังก้องไกลเหมือนกระดิ่งเด้อมึง เสือกสิฟุยแล้วนี่สิขาดแล้ว เก็บกินเก็บกิน เมื่อน้อยๆหอบไว้อีก <laughs> กินพอรู้รส เฮ้ยถือไว้พร้อมกับมือน้อยๆเพิ่นนี่ ใส่เบิ่งมันตาย <laughs> เฮ้ย ตายไหม เสียบหลาย เสียบเสียบเสียบ หมดจอย อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่ อร่อยไหมครับแม่ครับ หมดเร็วขอบคุณครับก่อนเร็ว แม่นางฉลาดนะคะถือไว้อีก
เสียง
จ้าก่อนสวยก่อน
จ้า
นี่ขอบคุณคุณแม่ปานีจ้า
จ้า เสียง ได้ดิ เสียงดิ เสียง เสียงดิ นี่ นี่
โอ้ยอยากได้กินเทวะสัน นี่ค่ะเจ๊วาค่ะคุณแม่ปานี ถือให้เจ๊วากินเลย แบ่งไปให้ขวัญน้ำนี่
ปันใจ
<laughs> โอ้ยขวัญบ่อยู่ตี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะน้อยพาไปหายายเด้อ พานางขี่ซาเล้งไปเนี่ยเอากล้วย
ยายอยู่ใส่ยายเคยชูปลาไหม
นั่นแหละเอากล้วยไปให้ยายน้ำสองถุงเดี๋ยวสิพาไปหายาย
อยู่เลย
ถือให้เจ๊วากินแล้วนะคะขอบคุณมากๆจ้า
เล่นยังไงน่ะ
ไปเอารถออกไปเดี๋ยวหน้าพาไปทายให้เป็นไง เจ๊วากินเรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาแล้วเจอยายแล้วค่ะนี่
อันเขา
เอาปุ๋ยใส่ก็ได้ตัดกินหลายเติบอยู่ได้นี่ มันเกิดห่างๆกันจัง
ที่ไหนเขา
เอาสวนยางผู้ใดคืองามเถอะค่ะข้างหลัง
ไหน เราก็เป็นโม
เจ
อันนี้ปะ
นี่จ้ายายมาอยู่ในห้องใหม่ค่ะนี่ กล้วยของคุณแม่ปานีนะคะนี่ ให้คุณยายนะคะนี่
โซ่มันหอนอยู่
หอดอยู่เหรอวะ ทั้งไตไปปุ่นดีบ่มีอันตี
จับเลย
เก็บกินเก็บกินเลยค่ะนี่ ถ้ากินเป็นหวีนี่เคี่ยวบ่ละเอียด ยายมาอยู่ในร่มไม้เย็นสบาย เป็นขี้ดินแดงในบัดนี้ยาย ต้องโยนไว้ให้ลูกยายกินไปเรื่อยๆนะคะนี่ เก็บกินเทละลูกละลูก ห่มเย็นดีพอแล้ว ฝนตกน้ำห่มขี้ดินเย็นดีพอแล้วท่าน ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆเลย เลี้ยงน้องช้างนะคะ เทเป็นกองมาให้เลยค่ะบีเป็นกองเป็นกองให้ เดี๋ยวยายเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวคุณยายเก็บกินไปเรื่อยๆ ต้องโยนเป็นกองให้นะคะ เพราะว่ายาย
ครับ
เอ้าเสียงน้องหมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ปานี ที่เอ็นดูน้องๆช้างค่ะ ยืนใจสบายใจเฉิมเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ